ไม่ดีแล้วก็เบคแฮมนะครับอยู่กับ ทาง LA Galaxy 5 ปีนะครับก่อนที่จะย้ายนะครับไปร่วมกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับซึ่งตอนนี้เรื่องก็ดำเนินมาถึงตอนที่ 3 แล้วก็ตอนที่ 4 แล้วนะครับซีรีส์ตอนที่ 3 ตอนที่ 4 ว่าเฮ้ยเบคแฮมเนี่ยไปย้ายไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วมีการต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับมีการอำลานะครับในนัดสุดท้ายนะครับร่วมเล่นกับซลาตัน อิบราฮิโมวิชนะครับแล้วก็หลายๆนักเตะหลายๆคนตอนนั้นนะที่เป็นชื่อดังนะครับทางปารีสแซงต์แชร์แมงก็ เรียกได้ว่าให้เกียรตินะครับ จัดนัดอำลาให้นะครับในนัดสุดท้ายเบคแฮมนี่น้ำตาไหลเลยนะครับ ใครที่เป็นแฟนบอลของ David Beckham เนี่ยเรียกได้ว่าน้ำตาไหลตามแน่นอนนะครับเพราะว่านอกจากจะเห็นบรรยากาศ moment ที่แบบไม่ค่อยได้เห็นหลายคนน่าจะยังไม่เห็นด้วยซ้ำเนี่ยนะครับมันก็ยากเนาะที่นักเตะคนหนึ่งเนาะนะครับอยู่กับทีมมาหลายๆปีแล้วจะอยู่กับวงการฟุตบอลมาแล้วต้อง retire ตัวเองไปนะครับแต่หลัง